สวัสดีครับเจนะครับ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงเครื่องนะครับที่คืนทุนเร็วที่สุดตอนนี้นะครับ ออกมาอีกแล้วนะ ว่าคืนทุนเร็วสุดจริงไหมนะครับ เดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวนะว่าคืนทุน 2 เดือน แต่ มันจะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง เป็นเครื่องนี้นะครับ Antminer นะครับเป็นจาก Bitmain คือ D7 นะครับ ตัวนี้แรงขุดมา 1,286 GH เลยนะ จริงๆอ่ะ ตัวของรายได้นะครับ มันจะไม่ได้อิงแค่ปัจจุบันนะครับ เมื่อเครื่องลงมันต้องอิงค่า diff ที่เพิ่มขึ้นด้วยสำหรับเหรียญที่มันมีปริมาณเหรียญที่มันมีการขุดยังไม่มากนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ การขุดของมันเนี่ย จะ180 1,286เนี่ย ถ้าเกิดมันลง Bitmain ล็อตหนึ่งประมาณ 3,000 ถึง 5,000 เครื่องนะครับ แต่ไอตัวนี้ผมว่าผลิตประมาณ 3,000 เครื่อง เพราะไม่ใช่เครื่อง Bitcoin นะครับ 3,000 เครื่องนะครับ ผมคูณ 3,000 เพราะ แรงขุดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นประมาณ 3 ล้าน GH นะครับ หรือ ประมาณ 3 PH นะครับ มันเป็น PH ยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็ อันนี้ 3 ล้าน GH นะครับ เรามาดูตรงนี้นะ หน่วยตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น GH นะครับ มันคือ1เนี่ยประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเพิ่มอีกล้านหนึ่งเป็นอะไร เป็น PH นะครับ ก็เท่ากับ 3 PH นะครับ 3 จุดกว่านี่แหละ PH แล้วแรงขุดเดิมนะครับ มันเท่าไหร่นะครับ แรงขุดเดิมมันก็ประมาณ 3 PH นะครับ งั้นแรงขุดเดิมจะเพิ่มขึ้น 2 เท่า นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูรายได้กันตัวนี้เครื่องนี้มันรายได้เท่าไหร่ตอนนี้ ถ้าเราดูจาก ASIC Value นะครับ เครื่องนี้ก็รายได้อยู่ 1,453 เราจะคิดเป็นเดือนนะครับ 1,453.4 อันนี้ผมเอามาใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อคูณเป็น บาทนะครับ ก็จะได้อยู่ที่เดือนละประมาณ 47,000 นะครับ งั้นราคา 80,000 กว่านะครับ อันนี้เราคำนวณให้ดูไปแล้วว่าไอ้ 1,700 ดอลลาร์เนี่ยกว่าเนี่ย มันเวลาขายจริงที่ส่งมาจริงเนี่ย มันก็จะ ขึ้นไปประมาณ 80,000 นะครับ เราก็ขายประมาณ 88,900 นะ ทีนี้ เราก็ ค่าไฟนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 9,000 เพราะว่าเราใช้วัตต์จากตัวเว็บเลย 3,148 วัตต์ นะครับ ROI มัน 2 เดือนแต่รายได้ณวันที่เครื่องลงจะได้เท่านี้จริงไหมมาดูยังไง เดี๋ยว เรามาดูตรงนี้นะครับ ตัวของ Dash นะครับถ้าขุด Dash นะ แต่ถ้าเกิดไม่ได้ขุด Dash เนี่ยมันต้องไปดูว่า เหรียญอื่นมันขุดอะไรอีกก็มีที่เป็น X11 มีหลายตัวอยู่นะครับ ตัวนี้มีเข้ามาอย่าง D7 ยังไม่เข้าเลย นะ ถ้า D7 จะไม่เข้าดู U6 แล้วกันนะครับ เพราะว่า ก็ขุด X11 นะครับ ไม่เป็นไรมาที่ Dash นะครับ Dash ตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดเป็น U6 นะครับ U6 ได้เท่าไหร่ก็คือ U6 จะตกเดือนละประมาณ380นะครับ ส่วนตัวนี้นะ มัน1,286นะครับอันนี้คำนวณแบบ ตามดิฟนะครับ ก็จะอยู่ที่ เดือนละ ศูนย์น่าจะเกินนะครับ เดือนละ1,164 ดอลลาร์คือแต่ละเว็บมันอาจจะไม่ได้เหมือนกันเป๊ะๆนะครับมันอยู่ที่ค่า diff ที่ใส่นะเพราะว่าค่า diff เนี่ย มัน ค่อนข้างสวิงนะครับ เนี่ย ใน diff เดี๋ยวเราเปิดเป็น diff ก่อนนะครับ ค่า diff เนี่ยมันขึ้นลงนะครับ ขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ยนะครับเมื่อกี้มันยัง เขาคิดค่า diff ที่ประมาณ 1,400 นะครับ 14,000 ไม่ใช่ 1,400 ประมาณ145นะครับล้านนะครับ ก็คือค่านี้นะครับตัวนี้ ถ้า diff ลงรายได้มันก็เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้า diff ขึ้นรายได้มันก็จะลดลงนะครับ ทีนี้เนี่ยไอ้เครื่องนี้ตอนนี้มันได้ประมาณ 1,164 นะครับ มัน ถ้าคำนวณดิฟนะตอนนี้รายได้มันจะอาจจะลดลงไปหน่อยนะครับ ก็จะลงมาเหลืออยู่ 38,000 ก็ประมาณ2เดือนถึง3เดือน นะครับ คืนทุน แต่ช้าก่อนนะครับมันจะเร็วขนาดนั้นเลยไหม มันจะมีค่าดิฟที่เพิ่มขึ้น อย่างที่เราคำนวณไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ว่า มันเพิ่มขึ้นประมาณ 3 pH นะครับ เท่ากับแรงขุดตัวนี้นะ จะเพิ่มขึ้นประมาณ 2 เท่านะครับ เพราะว่าแรงขุดเดิมเนี่ย มันอยู่ที่ ประมาณ 3 pH นะครับเมื่อกี้ 3 pH นะที่ดิฟ1.4 ล้านนะครับ ตอนนี้มันลงมาหน่อย มันมีอาจจะมีอะไรสักอย่างที่มันขุดเข้ามานะครับ โอเค ไม่เป็นไร เรายึดตามอันเดิมคือ 3 pH เท่ากับมันจะขุด แรงขุดเพิ่มขึ้นนะครับ 2 เท่า 2 เท่า ก็เราเปิดตรงนี้นะ เป็น disable เพื่อใส่ค่า diff เองนะครับ เราก็ค่า diff นี้นะครับ มาคูณ 2 ค่า diff มาคูณ 2 นะครับ เท่ากับเลขนี้ แล้วเอาค่าที่คูณ 2 เนี่ยใส่กลับเข้าไปนะครับ ใส่กลับเข้าไปที่ตัวคำนวณรายได้นะครับ ก็จะ ลดลงมาเหลือประมาณ 583 ดอลลาร์นะครับ ต่อ เดือนนะครับ ถ้าเกิดมันลงมาอยู่เท่านี้ก็จะกลายเป็นคืนทุน อยู่ที่ 4 เดือนถึง 8 เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอัตราส่วนในการผลิตที่ไม่แน่นอนนะครับ เครื่องบางทีอาจจะผลิตแค่1,000 เครื่องก็ได้ หรือ 2,000 เครื่อง อันนี้อยู่ที่ออเดอร์ ที่เขารับได้นะครับ อันนี้เราประมาณการเฉยๆ เพราะฉะนั้น ก็การคืนทุนในเหรียญที่มันเร็วมากๆเนี่ย มันมีโอกาสนะครับที่จะ ไม่เป็นไปตามที่ หวังไว้ด้วยนะครับ จากแรงขุดที่เพิ่มขึ้นค่าดิฟที่มันยากขึ้นนะครับงั้นก็ต้องระมัดระวังในการลงทุนนะครับ เพราะว่าไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ ทุกอย่างก็ต้องมีการ ศึกษานะครับ แล้วก็ ดูแลมันให้ดีนะครับ เพื่อการคืนทุนที่เร็วที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องเผื่อๆใจไว้นิดนึง แต่ถ้าเกิดค่าดิฟมันเพิ่มและราคามันเพิ่มด้วย โอเค มันก็ช่วยถ่วๆกันไป นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝาก ไว้นะครับ เพื่อนๆที่เห็นเครื่องที่มันคืนทุนไวมากๆ อย่าง D7 ตัวเนี้ย ก็อาจจะต้อง ลองระวังนิดนึงนะครับ แล้วก็ L7 ก็ อาจจะต้องดูอีกทีหนึ่งเพราะ L7 มันมีแรงขุดโดยรวมเยอะกว่าตัว Dash นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลงเท่านี้นะ อาจจะมีลงมาบ้างนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ทำการบ้านนิดนึงนะครับ มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ มีข่าวสารอะไรใหม่ๆ มีทริคอะไรใหม่ๆ ก็จะมาบอกกันนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ